สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาสำรวจเส้นทางถนนรัชดาภิเษกนะครับ ช่วงระหว่างถนนลาดพร้าวจนถึงสะพานพระราม 7 ครับ ที่เห็นทางด้านซ้ายมือนี้ตอม่อตรงนี้นะครับ ก็คือการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีต้นทางลาดพร้าว ถนนรัชดาภิเษกเป็นถนนขนาดใหญ่นะครับ มี 8 ช่องจราจร ไป 4 กลับ 4 ครับ ถนนรัชดาภิเษกนี้ถือว่าเป็นถนนวงแหวนชั้นในนะครับ คือเป็นถนนวงกลม รอบกรุงเทพชั้นใน ทุกทางแยกของถนนรัชดาภิเษกนั้น จะมีสะพานลอยข้ามแยก ทำให้ไม่เสียเวลาติดไฟแดงครับ ทางด้านซ้ายมือก็คืออาคารศาลอาญาทางแยกข้างหน้านะครับ คือถนนรัชดาภิเษกตัดกับถนนพหลโยธิน ที่แยกรัชโยธินครับ ผมขับรถชิดขวาลงอุโมงค์ลอดทางแยกไปเลยครับ แต่ถ้าออกทางคู่ขนานเลี้ยวซ้ายก็จะไปออก 5 แยกลาดพร้าว ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปออกแยกเกษตรไปบางบัวไปบางเขนครับขึ้นมาจากอุโมงค์ทางซ้ายมือก็คือสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ครับสะพานข้ามถนนวิภาวดีรังสิตครับ ถ้าไม่ขึ้นสะพานนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปออก 5 แยกลาดพร้าวไปสุทธิสารได้ครับ ถ้าชิดซ้ายวนลงที่สะพานตรงนี้จะไปหลักสี่ไปดอนเมืองได้ครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้คือ ทางรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม บางซื่อรังสิตครับ ก่อนถึงแยกประชานุกูลนะครับ ถ้าชิดซ้าย สามารถขับรถขึ้นทางด่วน ขั้นที่2เข้าเมืองได้ครับ ที่เห็นด้านบนนี้แหละครับ คือทางด่วนขั้นที่2สะพานข้ามแยกประชานุกูลครับ ถ้าไม่ขึ้นสะพานเลี้ยวซ้ายก็จะไปออก บางซื่อ เตาปูนได้ แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปออก แยกพงเพชรครับ สะพานข้ามแยกวงสว่างครับ ที่เห็นด้านบนก็คือ ทางรถไฟฟ้าสายสีม่วง ที่แยกวงสว่างนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกเตาปูน ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปท่าน้ำนนท์ได้ครับ ใกล้จะถึงสะพานพระราม 7แล้วครับ ถ้าไม่ขึ้นสะพานนะครับ ชิดซ้ายไว้ก็สามารถไปออก บางโพได้ หรือเลี้ยวขวาก็ไปออก เทคโนพระจอมเกล้า ไปท่าน้ำนนท์ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ อยากให้ผมพาไปที่ไหน เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ